สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าในหัวชวนเปิดเบื้องลึกสส21 คน หามเฉลิมชัยนั่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ เนื้อหาใจความนะครับ ในชวนหลีกภัยซึ่งเคย ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ในชวนได้ให้สัมภาษณ์ถึงความกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเลือกหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 9 เดือนธันวาคมนี้นะครับ ภายหลังจากที่สส 21 คนของพรรคประชาธิปัตย์ได้มีมติให้นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรักษาการเลขาธิการพรรคในฐานะรักษาการหัวหน้าพรรค ขึ้นดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ นายชวนบอกว่าอย่างนี้ครับ คิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับและการที่สสจะเสนอชื่อนายเฉลิมชัยนั่งหัวหน้าพรรคผมไม่ทราบครับผมดูจากข่าวเท่านั้นแหละครับ ความจริงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่อะไรนะครับ พลตำรวจตรีสุรินทร์ปาลาเร่ซึ่งเป็นสสสงขลาเนี่ยเขาพูดในที่ประชุมพรรคหลายครั้งแล้วนะครับว่า จะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรคดีก็แล้วแต่เลขาธิการพรรคสั่งเพราะว่าเลขาดูแลเข้ามา4 ปีแล้วนะครับ นักข่าวถามว่าแล้วในชวนเนี่ยจะเลือกใครเป็นหัวหน้าพรรค ชวนตอบว่าอย่างนี้ครับผมยังไม่ได้มีการประชุมกันเลยนะครับแล้วก็ไม่ทราบว่ามีใครเสนอตัวบ้างผมให้กำลังใจทุกคนนั่นแหละครับที่จะลงสมัครหัวหน้าพรรค ส่วนกรณีของ นางสาววทัญญาบุญนาคผู้สมัครหัวหน้าพรรคผมก็ให้กำลังใจที่มีความตั้งใจแล้วก็น่าชื่นชมแต่จะเลือกใครก็ต้องแล้วแต่สมาชิกพรรคนะครับ